สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Star Citizen และนี่ยังคงเป็น patch สามจุดหนึ่งสอง นะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ Baijini Point นะฮะ ในเขตการปกครองของ Arccorp นะครับ ในคลิปนี้เนี่ยเราจะมาทำภารกิจในเขตของ Arccorp กัน ซึ่งก็เหมือนเดิมนะครับ คือว่าภารกิจเนี่ยส่วนใหญ่แล้วจะคล้ายคลึงกันหมดเลยนะฮะ กับในระบบของทั้ง Microtech ของทั้ง Hurston นะครับ จะคล้ายกัน ต่างกันตรงแค่ชื่อแค่นั้นเอง แต่เนื้อหาภายใน detail งานเหมือนกันนะครับ แต่ว่าในส่วนของ Arccorp เนี่ยมันจะมีงานที่มันจะมีงานพิเศษนะครับ ก็คืองานที่ชื่อว่า Size of Destroy Narcotic Narcotic ก็คือยาเสพติดที่อยู่ในเขตของ Arccorp นะครับที่ก็ของในเกมนี้เอง ส่วนภารกิจ Urgent Boarding Action in Progress เนี่ย ผมได้ทำคลิปไปแล้วในคลิปก่อนหน้านั้นนะครับ สามารถไปย้อนดูได้นะฮะ แล้วก็ในของ Arccorp นี่ก็จะมีภารกิจที่จะแตกต่างกันมานะครับ ก็คือจะเป็นภารกิจพวก Delivery พวกขนยาอะไรพวกนี้ ซึ่งตอนนี้หายไปไหนไม่รู้ครับ เดี๋ยวเราค่อยหาดูว่ามันอยู่ที่ไหนนะ แล้วก็มี Appointment เนี่ยนะครับ ที่จะเป็นงานของอที่ Arccorp ก็มีนะครับ แต่ว่าเขาจะชื่อว่า เจทวิตนะครับ หรือว่าชื่อเต็มๆคือเทชี่อะไรสักอย่างเนี่ยผมก็จำไม่ได้ ซึ่งเดี๋ยวต้องรอเขาติดต่อมานะครับ อ่ะ แต่นี้กลับมานี่ก่อนก็คือเราจะมาทำภารกิจนี้ครับ Size of Destroy Narcotic แปดพัน เอ ยู ซี บวกโบนัสภารกิจนี้นะครับ จะเป็นภารกิจที่จะให้เราลงไปสถานีภาคพื้นนะครับ ไปป้อม ไปสถานที่ลับที่เขาไว้ขนยาเสพติดกัน ดังนั้นมันจะมีป้อมคุ้มกัน ก็อย่างที่บอกว่าเราสามารถทำได้สองวิธีในการที่จะเข้าไปสถานีภาคพื้น ก็คือทำลายป้อมให้หมด กับแทรกซึมเข้าไป ในคลิปนี้นะครับ ผมจะใช้วิธีคือทำลายป้อมให้หมดนะเพราะฉะนั้นผมจะเอาตัว ทารอนใช้ไปนะครับ ซึ่งเป็นจะเป็นตัว spam missile นะครับ นี่ครับ Talon Shrike ของเรา Talon Shrike ลำนี้นะครับ จะเป็นยานที่มี missile เยอะมากนะครับ ก็เลยเรียกว่าเป็นตัว spam missile นะฮะ แต่ว่าจะมีอีกรุ่นหนึ่งนะครับ ที่เขาจะเป็นประเภท Hit and Run ยานลำนั้นจะติดปืนที่มีขนาดไซส์สี่นะครับ เรียกว่ายิงแรงมาก แต่ว่ายานตระกูล Talon นะครับ จะเป็นยานที่บาง บางจัดๆเลยสำหรับเป้าหมายภารกิจของเรานะครับ เราไม่สามารถจะจำไปได้โดยตรงนะฮะ เราจะต้องหาจุดใกล้ๆ แล้วค่อยอ่าบินลงไปเอาเองนะครับ อันนี้ผมต้องไปยังเขตพื้นที่ภารกิจก่อนก็อยู่ที่ลิเลียนะครับ ซึ่งที่ลิเลียเนี่ยของ Arccorp เนี่ยมันจะเป็นเขตที่มีพวกพิษพวกสถานีขนยาอยู่เยอะนะครับ ส่วนใหญ่นี้ภารกิจถ้าเกี่ยวกับยาเสพติดของ Arccorp จะอยู่ที่นั่น
Thank you, and please visit again.
เหมือนกับที่ Crusader นะครับ ถ้าภารกิจเกี่ยวกับยาเสพติดก็จะอยู่ที่เยลาอะไรประมาณนี้นะฮะเรามาถึงลิเลียแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็ต้องหาจุดหมายที่ใกล้ๆนะครับ กับตำแหน่งที่เราจะบินไปนะฮะ อย่างนี้ใกล้ๆนี่ชูมิน ไปนี่ดีกว่า เอาละครับผมมาแล้ว นี้ผมอยู่ห่างจากเป้าหมายแค่ ยี่สิบ กิโลครับ ถือว่าโชคดีมากเลยที่มีจุดใกล้เคียงนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะบินไปกัน ข้างล่างนี้เองนะครับ เดี๋ยวเราจะบินโฉบหนึ่งครั้ง เพราะว่าเรามาแรงมากเลย ผมก็ลืมดูความเร็วนะ ยานลำนี้นี่อัตราเร่งเขาปูดปาร์ตมากนะฮะ ข้างล่างเราเนี่ยครับ เรายังดีเทคป้อมไม่ได้นะฮะ ยังหาป้อมไม่เจอ เราเข้าไปใกล้อีกนิดนึง เจอไหม สถานีอยู่นั่นนะครับ แต่ยังไม่เห็นป้อม อาจจะไม่มีหรือเปล่า อ้าวมีนี่ว่า นั่นไง เจอแล้วหนึ่งป้อมนะ ล็อกซ้ำไปครับ สแปมใส่ไปเรื่อยๆเลยครับ missile เราเยอะฮะ ไม่ต้องห่วง โอเค ดาวหนึ่งเหลืออีกหนึ่ง ลองดูสิ สวยเปล่า โอ้โห ไปนู่นแล้ว เรียบร้อยครับ เคลียร์ป้อมเสร็จเราก็ลงไปที่ภาคพื้นได้เลยฮะ ลงไหนดี ลงใกล้ๆ เออเส้นทางมันไม่ใกล้เลย ก็ได้มั้ง เดี๋ยวเราจะไปลุยภาคพื้นกัน ปกติแล้วภารกิจนี้ถ้าเรา ดวงดีนะครับ ถ้าเราโชคดีเนี่ย มักจะไม่มี เอ็น พี ซี หรือ เอ ไอ คอยเฝ้าพวก narcotic นะครับ แต่อะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับ เราก็ควรจะเอา เตรียมเอาวงอาวุธทะเลให้พร้อมนะครับ โอ้เดี๋ยวขอเช็ดหน้ากากแป๊บนะ มัวเชียว ไปครับ โอ้ มีคนเฝ้า เราไม่รู้นะครับว่ามีกี่ตัวนะครับ มี เอ ไอ อยู่กี่ตัว เราต้องระมัดระวังนะครับ นี่ถือว่าเขาอัปเดตภารกิจแล้วนะครับ เพราะว่าเมื่อก่อนนี้จะมักจะไม่มี เอ ไอ เฝ้านะ ถ้าไม่เจอแค่ตัวเดียว นู่นไงอยู่เพียบเลย แต่ทำไมผมไม่เห็นมี narcotic สักอัน นี่ไง narcotic อยู่นี่นะครับ พวกยาเสพติดอยู่ที่นี่ เดี๋ยวเราขอเคลียร์พื้นที่ให้เรียบร้อยก่อนนะ สรุปก็คือยาเสพติดอยู่ตรงนี้นะครับ เคลียร์ไหม คิดว่าน่าจะเคลียร์นะ น่าจะไม่มี เอ ไอ ในหลงเหลือนะครับ เราไปดูที่ห้องเซิร์ฟเวอร์ก่อน โอ้ในนี้ก็มีเหรอ โอเค สำหรับการทำลาย narcotic นะครับ ก็ชกไปครับ ทุบไป ชกก็ได้หรือเอาปืนยิงก็ได้ครับ แต่ผมว่าเอาปืนยิงเร็วกว่า ต้องทำลายให้หมดนะฮะจริงๆไอยาพวกนี้เราสามารถขนไปขายได้นะครับ โอ้ย อันนี้อะไร ศพ เนี่ยเขาให้เราทำลายสามร้อยกว่ากล่องเนี่ยครับ ถ้าเราเอาปืนชกน่าจะช้าหมดยังในนี้ มีหมดครับ มีทั้งแบบเป็นน้ำ เป็นผง เป็นเม็ดนะครับ คือภารกิจนี้ถ้าเรามาทำกับเพื่อนนะครับ ถ้ามาทำ multiplayer ก็จะง่ายมาก ง่ายตอนไหน ง่ายตอนที่เราต้องมานั่งยิงมันเนี่ยแหละครับ
A few moments later.
ตรงนี้ต้องระวังถังระเบิดนะฮะ ไอ้นี่ไม่ใช่เหรอ อ๋อ นี่มันดีซิงค์นะครับ ไอ้พวกที่มีไวไฟพวกนี้ระวังนะครับ มันอาจมันเป็นระเบิดนะครับ ถ้าเรา ยิงปุ๊บมันก็ระเบิดตู้มเลย ต้องระมัดระวังนะครับ ยิงยิงแม่นๆนะ <laughs> อย่ายิงกราด โอเค ตรงนี้น่าจะ ภารกิจไม่ได้ยาก มากนะครับ ภารกิจนี้แค่มาวุ่นวายตอนที่เราต้องมาทำลาย narcotic เนี่ยแหละครับ ทำลายยาเสพติดนี่แหละ เยอะเหลือเกิน เออ ถ้าเราเอา multi-tool จี้ จะง่ายกว่าเปล่าวะ ไม่แตก โถ่เอ้ย ไม่แตกนี่หว่า อ่า นี่ครับ ง่ายสุดคือเอา multi-tool จี้ครับ ประหยัดกระสุนด้วย อาจจะเสียเวลาหน่อยนะ
A few moments later.
นี่ เดี๋ยวนี่ครับ เรียบร้อย นี่ครับ แค่นี้เราก็ได้เงิน จากการทำภารกิจแล้วนะครับ ก็คือ award แปดพัน เมื่อกี้ แล้วก็มีโบนัสข้างหน้านะฮะ ที่จะให้เราจากการทำลาย Destroy Narcotic ทั้งหมดนะฮะ ภารกิจไม่ได้ยากเย็นอะไร นะครับ แค่ต้องมาวุ่นวายกับการที่ต้องมานั่งทำลาย ยาเสพติดทั้งหมด แค่นั้นเองนะครับ โอเคครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ